ครับสวัสดีครับ ก็ ปลูกแล้วครับ เมื่อวานก็ไถไว้ครับ แต่ยังไม่ได้ยกร่องครับ วันนี้มายกร่องปลูกครับ นี่ครับทำยากมากเลยครับ เพราะมันเป็นที่เปิดใหม่ครับ ครับ เป็นร่องอยู่ครับ ก็ร่องก็ห่างกันเป็นเมตรครับ เมตร เมตรกว่าครับ ระยะปลูกเนี่ยก็ประมาณหกสิบครับ ใช้รถไถเดินตามครับ ทำร่องแล้วครับ ก็พอทำได้อยู่ครับ
มันจะเจ็บดัง
นี่ครับ ใช้ตัวนี้ครับ ครับ เดี๋ยว จะยกร่องให้ดูครับ ก็ปกติมันก็เป็นผานยกร่องนะครับ แบบผานคู่นะครับ คือเอาดินประกบใส่กันครับ แต่พอดีอยากได้ร่องใหญ่ๆครับ ก็เลยใช้ผานสามนี่เลยครับ ทำร่องเอาเลยครับให้ เพราะว่าต้องการร่องใหญ่ๆครับ แต่ทำยากครับ เพราะกิ่งไม้เยอะมากเลยครับ <laughs> ครับเดี๋ยว ลองใหม่ครับ ครับสังเกตเห็นไหมครับ มีแต่กิ่งไม้เลยครับขึ้นมา ก็ทำร่องยากมากเลยครับ ก็วนสองสามรอบครับ ถึงจะเป็นร่องให้ครับ นี่ครับจะให้ดูตัวที่ทำผ่านมาแล้วครับ นี่ครับ เห็นมันเห็นร่องไหมครับ ก็ต้องการร่องใหญ่ๆครับนี่ ก็เลยใช้ผานสามครับ นี่ครับ ก็ตรงไหนที่เป็นกิ่งไม้มันก็ไม่เป็นร่องครับ มันก็ กดไม่ลงนะครับ กิ่งไม้เต็มเลยครับ ก็ทำยากมากครับ ก็ใครจะปลูกมันก็รีบปลูกเลยนะครับ ช่วงช่วงนี้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วครับ ปลูกมันเพราะว่า ฝนฝนยังไม่มากครับ ก็ฝนตกใส่แค่ทีสองทีนี่ก็ เริ่มปลูกเลยครับ กิ่งไม้เต็มเลยครับมีแต่กิ่งไม้เลย ก็เมื่อก่อนเป็นป่าครับตรงนี้ โอเคครับก็เสร็จแล้วครับ ก็เหลืออยู่ สองร่องสามร่องครับ ก็ที่ประมาณไร่กว่าๆครับ ก็ เรียบร้อยครับ เสร็จครับคราวนี้ก็รอดูครับว่ามันจะงอกงามไหมครับ ครับก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็กลัวฝนจะมามันก็งอกครับ พอพอมันงอกเราปุ๋ยใส่มันก็ โตเลยครับคราวนี้